เออ เฮ้ย10 เหรียญเลย ถ้าเรามีอีก10พิกกี้ ฟิว เพื่อนเดี๋ยวเราช่วย อ้าวพิกกี้หัวขาด พิกกี้ไม่ตาแดงเหรอทุกคน อ๋อตาแดง อันนี้เงียบๆไม่มีอะไรหรอกลืมเปิดไมค์ เมื่อกี้เงียบๆอะ นั่นแหละลืมเปิดไมค์ อุ้ยโทรศัพท์กระตุก กระตุกกระตุก ยังไงก็ตายอะเพราะมันกระตุก ยิง มันตีโดนได้ไงโกง ทุกคนบอกโค้ดผมด้วยนะ คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลย เอาไปขาย อุ้ย175 เหรียญแน่ โอ้ไม่ โคตรแพงนะครับท่านผู้ชม100เลยโคตรแพง ขึ้นไม่ได้ หมูยักษ์6ตัว3ตัว มีตัวนึงอยู่ตรงนั้น เพิ่งเห็นนะเนี่ย เห็นใน นี้มันอุดมสมบูรณ์เกิน แต่ข้างในกลับมีพิกกี้เนี่ย ได้เสียงแบบ teleport โอ้โหเพื่อนเราตายเรียบเลย ขอเปลี่ยน map นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ map ที่ผู้สร้างรู้ว่า ตัวไหนเป็นผีบ้างตัวไหนไม่เป็นผีครับ ผมรู้แค่3ตัวที่มันมี achievement นะครับ ต้นคอมอาจจะอัปเดตแล้วครับ นี่ เดี๋ยวผมพาไปให้ดู และผมจะบอกด้วยนะครับ เตรียมตัวเอากระดาษเขียนนะครับ นี่รหัสสอนประตูนี้ นี่ครับ เตรียมตัวเขียนนะครับ 4 3 4 5 4 เปิดเจ้าจะเป็นไดโนเสาร์นะครับ แล้วประตูต่อไป 7 0 7 ก็จะเป็นเดอะแบกนะครับ แต่ผมจะไม่เล่นต่อตัวนี้ เพราะมันกระจอกเกิน อะไรเพื่อนให้เปิดเหรอ เปิดก็เปิดเพื่อนเรามา 7เอ้า อ๋อเพื่อนเรารู้รหัส เฮ้ย 3 4เอ้ากดไม่ได้ เอ้าทำไมเพื่อนเราหน้าเหลี่ยมอะ ไม่รู้นะ นี่ครับ 1 2 นี่สามตัวนี้ผมจะมาบอกนะครับ แต่ผมขอปิดตัวนั้นนะครับ ตัวสูงดี สูงกว่าไซเรนอีก สูงกว่าไซเรนแต่ไม่สูงเท่าสองตัวนี้ครับหนอนสะพาน เกมนี้จะมืดมากนะครับ ตอนเช้าสว่างสว่าง เดี๋ยวรอให้เช้าก่อน เดี๋ยวผมขอรอให้เช้าก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ทัวร์แบบรอครับ อันนี้จะขึ้นมาบ่อยครับ กวนใจ แถวนี้จะไม่มีต้นไม้เลยทำไมอันนี้ยังมี มีอะไรอยู่ข้างใน อะไร เสียงดัง เสียงก่อน ไซเรน ไอ้หนอน ตัวอะไรไม่รู้นี่แหละ แต่เรียกตูไปก่อน มันไม่เนียน สวัสดี มันจะเป็นวิญญาณตัวหนึ่งนี่แหละ หรือก็เป็นปลาหมึกไง เพราะขามันเหมือนปลาหมึก แต่แค่เช้าแล้วครับ เช้าแล้ว ผมจำได้ว่าเพื่อนผม พามาให้ดูว่าตรงนี้มันจะมีอันนั้นครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอขออภัยด้วยนะครับ จะต้องไล่หากลาง แม่น้ำไปเรื่อยๆอะครับ ถ้าเกิดใครเจอในแม่น้ำอ่ะ มันจะเป็นสีทองๆอยู่ใต้ทะเลครับ นั่นแหละกดเลย แต่ได้ achievement ถ้ามีเสียงอะไรมาขออภัยด้วยนะครับ นั่นหรือเปล่าทองทอง เนื้อแบบนี้ครับมันจะเป็นแบบนี้
เนี่ยตัวน้องผัด แกงหอยหมก
นี่ครับจะอยู่แถวนี้นะครับ ให้เลี้ยวมาทางซ้าย ล่างนะครับแล้วก็เดินมา ก็จะเจอเลยอย่ามากินเราอะ เดี๋ยวขออนุญาต ดูพี่น้องของผมแก่หอยก่อน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับเอามาจากไหนเนี่ยไซเลนดัดสี่เหลี่ยมเนี่ย ที่ต่อไปที่พวกเราจะไปคือที่สโนว์แมนนะครับ ใครอยากเรียกอะไรก็ช่างเถอะ แต่ผมเรียกว่าสโนว์แมน ไปเพื่อน เดินตามฉันมา ตามฉันมา ทุกคนครับไม่แต่คนตามผมตอนที่ผมเข้าแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คอลเลคชันสัตว์ประหลาดอะไรพวกเนี้ยอยากให้บางตัวลอย ไหล บินได้ จัง ผมจะพูดติดอ่าง เพราะผมเป็นคน ที่พูดติดอ่าง จริงๆเขาน่าจะให้เราตัวสูงด้วยนะ ให้ตัวละครเราตัวสูงตาม ปีศาจอะ ตามปี จะใกล้มืดแล้ว ขอเปิดไฟแป๊บนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เจอ เดินไปที่สโนดิน เดี๋ยวผมก็ดูด้วยว่าถ้าเกิดเผื่อมีคนไทยมา ถ้าเกิดได้เสียงจิ้งหรีดหรืออะไรเนี่ยแปลว่าที่ประเทศไทยเรามืดแล้วนะครับ คนต่างประเทศด้วยนะ ผมคิดว่าที่นั่นเช้าอย่างเดียวที่นี่มืดแล้ว นี่ครับ จะเจอรถถังของประหยัด นะครับ รู้สึกว่าประหยัดจะ หนีไซเรนมานะครับ ไซเรนสองขาที่ผมให้ดูนะครับ นั่นแหละ น่าจะหนีมาก็เลย ลงนี้แล้วก็ขึ้นไปต่อไม่ได้นะครับ เปิดใครแตะหรือเหยียบมันอ่ะ ก็จะได้ชิปเมนต์เลยนะครับ แต่ข้างล่างมันจะมีอะไรไม่รู้นะครับ จะเจ็บคอแล้ว รูปภาพอนิเมะเหรอ กดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว ขอไป ฆ่าตัวตายแป๊บ เจอกันใหม่ เราเล่นเหลือแค่ตัวเดียว The แบกหวัดดี The แบก เดี๋ยวผมจะไปเล่นไซเรน สองขาให้ดูนะครับ มีแค่ตัวเดียวที่แปลกกว่าคนอื่น ใครอยากมาเล่นในปาร์นี่ก็ นี่นะครับ แต่เลือดมันจะไม่เยอะ มั้ง เพราะผมไม่ได้ดูเลือดมันด้วย นี่ Siren Head Siren Head สองขา 2,000ก็จะเหมือน Siren Head ทั่วไปเลยแต่มันจะเยอะกว่า แต่ผมขอมาดูเลือดแป๊บ180ครับ แต่ถ้าเกิดเลือดน้อยอาจจะมี damage เยอะก็ได้นะครับ เฮ้แต่ผมขอเลือดคืนแป๊บ ไม่เอาเลือดคืนดิ โอเค เสียงดังนะครับพวกไซเรนเนี่ย ปิดหน่อยไซเรนปกติ มันจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็คือ game pass คือไอไซเรนนะครับ หัวน้ำแข็งตัวเป็นหิมะนะครับ หนูพูดเยอะเพราะ หนูเป็นคนพูดเยอะไง หวัดดี
He eats the coins you drop between the cushions of your couch. He converts them into dough by moving inside of his mouth. He says amazing things, but only whispers to the deaf. Speaks of what adults can't remember and children have the words to describe.
ใช่เวลามันจะโดน ไอ
Nurbo, Nurbo,
น้ำแข็ง
Nurbo, Nurbo.
Between the cushions of his couch,
ของแมวนะครับ ในบ้านของแมวดำนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็นแมวดำดีกว่า มันจะมีที่นึงครับที่จะ เป็นเปื้อนสัตว์ นิวเคลียร์นะครับ นั่นแหละถ้าเกิดใครเจอเข้าไปเลยครับ แล้วก็สำรวจให้ทุกที่นะครับ แล้วก็เจอหลุม แล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็จะเจอสีเขียวอะไรไม่รู้นี่แหละ แต่ถ้าเกิดของใครเล่นในคอมแปลว่าอัปเดตแล้ว นั่นแหละ ผมก็จะบอกไม่ได้ เพราะมันคือความลับ เพราะผมคือแมวดำครับ
คุยอะไร
ก็อัดวิดีโอ แต่ผมขอตัดไปนะครับ ขอตัดไป รีบมาแล้วนะครับ ห้ามตกกันสีเขียวที่มันจะเป็นควันออกมานะครับนั้นตายแน่ ก็อ้อมไปนะครับระวังตกนะ นั้นเกิดใหม่ไปเดินใหม่เลยนะครับ เห็นหมู่บ้านแล้วครับใช่ไหมครับกลับ เราเล่น ตอนนี้มืดนะครับ แป๊บนึงนะครับขอตรวจเช็คก่อนว่า เป็นตัวละครลับไป แต่ E คืออะไรก็ไม่รู้ครับ E หรือ I ก็ไม่รู้ด้วยแหละ คืออะไรครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ โอเคครับ คืออะไรก็ไม่รู้ครับ ใช่ครับจะมีแค่สี่หลังครับ มาหลังที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหลังที่หนึ่งนะครับอันนี้หลังที่สองอันนี้หลังที่สามอันนี้หลังที่สี่นะครับ มาที่หลังที่หนึ่งแล้วก็มาหลังบ้านเขา ลงไปก็จะเจอรูปภาพต่างๆ แล้วก็รูปภาพของหนอนสะพาน ผมเริ่มเจ็บคอแล้วครับ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ โครงกระดูกเหรออันนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับ เฮ้ยลากได้ คือลากได้ แต่เขาน่าจะเป็นนักล่าปีศาจนะเนี่ย อ๋ออันนี้ก็เป็นปีศาจเหรอคะเนี่ยตรงนี้ครับ อันนี้คลิปถ่ายนานเพราะผมไม่มีเพื่อนเล่น โอเค Siren Head แมวดำอันนี้ตัวอะไรไม่รู้ แล้วก็ Siren Head นี่ครับก็จะเจอห้องน้ำ โอ้ยใครไม่กดขี้เนี่ยขอแมวดำขี้ก็แล้วกัน โอเคเก็บเลยครับ ตัวเขียวๆนี่ก็จะ เลือด2,000 2,000 2,000 2,000 อ๋อ2,400นะครับโคตรเยอะนะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายผม